สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านนะครับ ผมกิตติฟอร์ดป้ายแดงแต่งจัดเต็มครับวันนี้ก็ผมก็มาอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับ พาแฟนเพจทุกท่านครับมาชมรถที่แต่งรอส่งมอบครับบอกได้คำเดียวว่าหล่อมากจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผม คันนี้นะครับจะเป็นแคป เอ็กซ์ แอล Plus นั่นเองครับ สีดำสุดหล่อคันนี้เลยนะครับ ราคาค่าตัวครับ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตัน เมตร บอกได้คำเดียวว่าแรงมากๆครับ รุ่นแคป เอ็กซ์ แอล Plus ก็จะมีคุณลูกค้าเลือกทั้งหมด สี่ สีดังนี้เลย สีขาว สีดำ สีเงิน และสีน้ำเงิน ทุกสีราคาเท่ากันไม่มีบวกเพิ่มครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งคันนี้ทีละรายการนะครับ ว่าจะมีชุดแต่งอะไรมาฝากแฟนเพจทุกท่านกันบ้างครับ ไปชมพร้อมๆกันครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับผม คันนี้ก็มาพร้อมกับชุดแต่ง F หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit อเมริกาแบบนี้เลย นั่นเองนะครับผมกระจักด้านหน้าครับก็อัปเกรดครับจะเป็นสไตล์อเมริกาแบบนี้เลยนะครับตัวหนังสือ Ford ครับ FORD ครับทำเป็นสีเทาเพื่อให้ match กับรถคันนี้ครับบนตัวหนังสือ Ford ครับก็จะมีไฟบาร์สามขีดเด่นๆแบบนี้ครับเวลาเปิดนี่สวยงามมากๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็ฝากระโปรงครับก็ขึ้นรูปใหม่ครับจะเป็นสไตล์ของเชลบี้นั่นเองครับมีช่องระบายความร้อนให้เครื่องยนต์ด้วยครับแล้วก็บนฝากระโปรงครับก็มาพร้อมกับสกรูปครับสไตล์อเมริกันแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่ายกอเมริกันมาอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ของเรานั่นเองครับแล้วก็ body นะนะครับก็จะตี wide ออกมาครับด้านละประมาณ ห้า นิ้วนั่นเองครับทำให้รถคันนี้มีมิติที่กว้างขึ้น wide ขึ้นครับตามชื่อเลยนะครับ body wide body kit นั่นเองครับแล้วก็กันชนด้านหน้าครับก็อัปเกรดครับจะเป็นสไตล์ของ body kit หล่อๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกสองดวงเด่นๆแบบนี้ครับเวลาเปิดนี่สวยงามมากๆครับไฟหน้าของคันนี้ครับก็จะเป็นสไตล์ของวีลันครับมาพร้อมกับไฟ daytime รูปตัว C เด่นๆแบบนี้ครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับแบบสี่ดวงเด่นๆแบบนี้นะครับผมมาพร้อมจะมีไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงครับเวลาเปิดนี่สวยงามมากๆครับเดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งด้านข้างกันนะครับว่าจะมีอะไรมาฝากแฟนเพจทุกท่านกันบ้างครับไปชมพร้อมๆกันครับด้านข้างครับคุณลูกค้าก็จะพบกับคิ้วล้อครับจะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับชุด F หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit ครับใส่เข้าไปแล้วดู match แล้วก็ลงตัวมากๆครับตรงคิ้วล้อนะครับก็จะมีไฟเด่นๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผม แล้วก็คันนี้ครับเห็นต้องสูงขึ้นแบบนี้ ยกด้านหน้าขึ้นสองนิ้วด้านหลังสองนิ้วครับปรับเปลี่ยนในส่วนของปีกนกปรับองศาครับของยงครับลูกหมากันโค้งก็หนุนหัวโช้คครับพร้อมตั้งศูนย์คุณลูกค้าเสร็จสับเรียบร้อยไปจากโชว์รูมครับมาพร้อมกับลายล้อแม็กครับลายยอดฮิตแบบนี้เลยนะครับผมเงาเงาแบบนี้เลยนะครับงานก็จะเป็นของเลนโซ่แบบนี้เลยนะครับผมมาพร้อมกับยางครับเลนโซ่เช่นเดียวกันครับจะเป็นยาง all terrain ครับวิ่งได้ทุกสภาพถนนครับไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางคูขาก็วิ่งได้สบายๆครับซีรีส์เบอร์ยางครับ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะครับผม แล้วก็บันไดด้านข้างครับก็จะเป็นเดิมๆติดตั้งจากโรงงานให้คุณลูกค้านั่นเองนะครับผมก็บนบนหลังคาครับก็มาพร้อมกับไฟ mini light หรือไฟ ไฟ mini light แล้วกันนะครับผมสี่จุดเด่นๆแบบนี้เลยนั่นเองนะผมเวลาเปิดนี่สวยงามมากๆครับดูโดดเด่นไปอีกแบบนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงกระบะครับคุณลูกค้าก็จะพบกับ roll bar ครับจะเป็นทรงขายาวแบบนี้เลยจะเป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยความรู้สึกที่แข็งแกร่งมากๆครับงานก็จะเป็น เอส เค แบบนี้เลยนั่นเองครับแล้วเรามาดูชุดแต่งด้านหลังกันนะครับผมกันชนด้านหลังครับก็อัปเกรดครับเป็นงานของ เอส เค เช่นเดียวกันครับจะเป็นแบบ two step ครับเป็นเหล็กชั้นทั้งชิ้นเลยความรู้สึกที่แข็งแกร่งมากๆครับมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าครับสีแดงเด่นๆแบบนี้ครับแล้วก็มีบอลลากจูงมาด้วยครับแล้วก็ด้านหลังครับก็ขึ้นรูปใหม่ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นสไตล์ body kit F หนึ่งห้าศูนย์ แบบนี้เลยต้องซื้อ Ford เอฟ โอ อาร์ ดี ครับทำเป็นสีดำเงาเพื่อให้ match กับรถคันนี้ครับมาพร้อมกับโลโก้ครับคำว่า F หนึ่งห้าศูนย์ สีแดงเด่นๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีคำว่า Raptor ด้วยนั่นเองครับไฟท้ายครับก็จะเป็นสไตล์วีแลนเช่นเดียวกันนะครับผมเปิดนี่สวยงามมากๆครับจะเป็นโคมดำแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมเราทราบของแต่งภายนอกเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในรถคันนี้นะครับว่าแคป เอ็กซ์ แอล Plus สีดำสุดหล่อคันนี้นะครับมีออปชั่นอะไรมาฝากแฟนเพจทุกท่านกันบ้างครับไปชมพร้อมๆกันนะครับผม เมื่อเปิดประตูเข้ามาครับก็จะให้เฉดสีที่เป็นสีดำนั่นเองครับเบาะผ้าครับง่ายต่อการทำความสะอาดมากๆครับ แล้วก็กระจกมองข้างครับปรับด้วยไฟฟ้านั่นเองนะครับผมแล้วก็กระจกหน้าต่างครับสองบานครับก็จะเป็นออโต้ทั้งสองบานแล้วก็จะเป็นไฟฟ้าด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ไฟหน้าครับเป็นสองโหมดเป็นธรรมดาหรือออโต้ก็ได้คุณลูกค้าก็สามารถเลือกใช้งานได้ครับหน้าจอด้านหน้าครับคุณลูกค้าสามารถดูค่าต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์ในที่หน้าจอตรงนี้ครับมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้าเบาและ control ได้ง่ายมากๆครับมาพร้อมกับปุ่ม multifunction รับโทรศัพท์ปรับเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยนั่นเองครับหน้าจอเครื่องเล่นครับผมก็จะเป็น Sync โฟร์ เอ ครับไซส์ สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับคุณลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Bluetooth Apple CarPlay Android Auto ได้แบบ Wireless นั่นเองครับมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นภาพรวมของเจ้าแคป เอ็กซ์ แอล Plus สีดำสุดหล่อคันนี้นะครับผมคุณลูกค้าสามารถนำรถแคปหรือสี่ประตูครับมาแต่งแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะผมคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถฟอร์ดป้ายแดงแต่งหล่อๆแบบนี้ครับติดต่อเข้ามาให้กิติได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า หก สาม สี่ สี่ หรือจะ inbox มาที่เพจฟอร์ดผู้จัดการกิจนาเกษตรนวมินทร์นั่นเองนะครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมครับชอบวันกดไลค์ถูกใจวันกดแชร์ครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับผม